สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้คือ 2 ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงสุดท้าย ลิเวอร์พูลแหกโค้งนะครับ หลุดโผหลังจากบุกไปแพ้เอเวอร์ตันในเกมล่าสุด โอเค ถ้าดูจากคะแนนเนี่ยมันยังไม่ขาด แต่ในความเป็นจริงก็คือมันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ความเป็นจริงอาจจะเจ็บปวดสำหรับเดอะค็อปแต่ก็ต้องยอมรับนะครับ ลิเวอร์พูลต้องมองข้ามช็อตไปลุ้นกันใหม่ในฤดูกาลหน้า ภายใต้กุนซือใหม่ ซึ่งน่าจะเป็นอาร์เน่ สล็อตโค้ชชาวเนเธอร์แลนด์วัย 45 ปีนะครับ สล็อตยอมรับเป็นครั้งแรกเมื่อคืนนี้นะครับ ก่อนคุมทีมเฟนูร์ดบุกไปชนะโกเฮดอีเกิลส์เนี่ยเขาบอกกับนักข่าวว่าอยากมาคุมทีมลิเวอร์พูลนะเรื่องนี้เขาบอกไม่ใช่ความลับอะไรเลย พูดตรงๆ เขาอยากมานะอยากมาหงแดงนะครับ มั่นใจว่าลิเวอร์พูลกับเฟนูร์ดจะตกลงกันได้เร็วๆนี้ เขาแฮปปี้ดีกับเฟนูร์ดแต่เมื่อทีมระดับลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาเนี่ย มันก็เป็นโอกาสก้าวหน้าในอาชีพ ถ้าเขาไม่สนใจก็คงบ้าไปแล้ว ก็ตรงดีนะครับท่านผู้ชมครับอาร์เน่ สล็อต <laughs> อยากมาก็บอกว่าอยากยอมรับกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาเมมนะสล็อตเนี่ยน่าจะได้มาคุมหงแดงสมใจนะครับ คาดว่าลิเวอร์พูลคงต้องจ่ายค่าซื้อสัญญาที่เหลืออีก 2 ปีให้กับเฟนูร์ดประมาณสัก 10 ล้านปอนด์นะครับ ประมาณ 10 ล้านปอนด์อาร์เน่ สล็อตคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นกุนซือรุ่นใหม่ที่เด่นที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้นะครับ คุมเฟนูร์ด 3 ปี 2022 เข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่แพ้โรม่านะ ปีที่แล้วเป็นแชมป์ลีกเนเธอร์แลนด์ ปีนี้ได้แชมป์บอลถ้วยดัตช์คัพ เมื่อปีก่อนในเชลซีกับสเปอร์ก็เคยสนใจนะครับ แต่แคล้วคลาดกันไปนะอาร์เน่ สล็อตทำทีมเล่นบอลดุดันนะครับ เน้นเกมรุก high press ก็ประมาณแนวเยอร์เกนคล็อปกับลิเวอร์พูลนี่แหละนะและที่สำคัญคือเขาชอบให้โอกาสเด็กดาวรุ่งนะครับ ตรงสเปคลิเวอร์พูลเป๊ะเลย ผู้บริหารหงแดงเนี่ยตั้งโจทย์ว่ากุนซือใหม่เนี่ยต้องทำทีมได้ในงบที่จำกัดนะแล้วก็ปั้นเด็กได้นะครับ ปั้นเด็กได้ ใช้งานนักเตะที่มีอยู่ได้นะโจทย์มาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าคงจะไม่ลงทุนอะไรมากมายนะครับ ใช้ตัวที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ปั้นดาวรุ่งขึ้นมานะครับอาร์เน่ สล็อตมีครบทุกข้อ ติ๊กถูกทุกข้อนะครับแต่ทำจริงจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็ต้องมารอดูกัน อย่าลืมว่าสล็อตถึงเก่งแต่ว่าชื่อยังค่อนข้างใหม่นะครับ บารมียังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เสน่ห์ยังไม่ค่อยแรงว่างั้นเถอะนะครับทำจริงจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะสล็อตเนี่ยข่าวบอกว่าน่าจะหนีบเอาผู้ช่วยในทีมเฟนูร์ดก็คือซิปเคฮาวชอฟมาร่วมงานด้วยนะครับ แล้วถ้ามาหงจริงเนี่ยอาจจะต้องหาสตาฟใหม่เพิ่มอีกเพียบเลย เพราะว่าสตาฟชุดเดิมนะครับ ข่าวบอกว่าจะมีคนออกตามเยอร์เกนคล็อปร่วมๆ 40 คนนะ พวกนี้ก็คือพวกที่คล็อปดึงเข้ามาเป็นส่วนใหญ่นะครับ พอคล็อปออกก็ออกตามๆกันไปนะ เพราะฉะนั้นฤดูกาลหน้าหงแดงคงมีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรในสโมสรนะครับ เริ่มต้นสู่ ยุคใหม่อย่างแท้จริงนะ ลิเวอร์พูลไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับต้องรอดูกัน แต่ตอนนี้มาโฟกัสกับ 2 ทีมลุ้นแชมป์ อาร์เซนอลกับ Manchestercity นะครับ เมื่อคืนนี้ซิตี้แผ่รังสีอำมหิต โหดมากเลย บุกถล่มไบรตันยับเยิน 4-0 นะครับ ครึ่งแรกก็ขาดลอยแล้วนะครับ ครึ่งแรกก็ปิดทีวีนอนได้เลย นำห่าง 3 ลูกนะครับ ครึ่งแรก 3-0 นะกองแช่งไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ เควินเดบรอยพุ่งมงประตูแรกนาที 17 ฟิลโฟเดนกดฟรีคิกฉลับกำแพงหนีไป 2-0 นาที 26 นะครับ นาที 34 ซิตี้ไล่เพรสฉกบอลจากกองหลังไบรตัน ฟิลโฟเดนยิงง่ายๆเข้าไปอีก นำขาด 3-0 นะครับ ครึ่งแรก ครึ่งหลังฮูเลียนอัลวาเรสยิงปิด 4-0 นาที 62 แมนซิตี้เมื่อคืนนี้ไม่มีเออร์ลิ่งฮาลันด์นะครับ ยังเจ็บกล้ามเนื้ออยู่ ไม่มีชื่อเลยนะครับ แจ็คกรีลิช เชอร์มี่โดกูนั่งสำรอง รูเบนดิอาสก็สำรองนะ ขนาด พักตัวเก่งไปหลายคนเนี่ย ยังชนะสบายๆนะ แมนซิตี้ไล่จี้อาร์เซนอลจ่าฝูงห่างคะแนนเดียวนะครับ แถมแข่งน้อยกว่า 1 นัดด้วย โอกาสยังอยู่ในมือของทีมเรือใบสีฟ้านะครับ ซิตี้ 5 นัดสุดท้ายเนี่ยต้องบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ เจอวูฟในบ้านนะครับ เยือนฟูลแลมและเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ จากนั้นนัดสุดท้ายเจอกับเวสต์แฮมในบ้านตัวเอง ส่วนทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเหลือ 4 นัดนะครับ ก็คือบุกเยือนสเปอร์ส เจอบอร์นมัธ เยือนแมนยู และเจอกับเอเวอร์ตันในบ้านตัวเองเป็นนัดสุดท้าย อาร์เซนอลอยู่ในฟอร์มสุดยอดนะครับท่านผู้ชมครับ 14 นัดหลังในลีกชนะถึง 12 เกม ยิงประตูถล่มทลายเลย กระสุนเหลือเฟือนะครับ เล่นดีขนาดนี้ถ้ายังไม่ได้แชมป์อีกเนี่ยมันน่าเสียดายมากๆเลยว่าไหม ดีขนาดนี้ถ้ายังไม่พออีกไม่รู้จะว่าไงนะครับท่านผู้ชมครับ คือปืนใหญ่ปีนี้อัปเกรดจากปีที่แล้ว เกมรุกไม่ได้หวังพึ่งบูคาโยซาก้ามากเกินไปนะครับ คนอื่นช่วยกันยิงนะ ครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยไคฮาแวร์สกับเลอันโดรทรอสซาช่วยกันยิงได้เยอะ ทั้งคู่เลยนะครับ ฮาแวร์สยิงรวม 12 ประตู ทรอสซา 15 ฮาแวร์สช่วงแรกๆของฤดูกาลเนี่ยยังปรับตัวอยู่นะครับ บางทีแบบเฮ้ยติดขี้เกียจบ้างไม่ค่อยวิ่งบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ช่วงหลังเขาปรับตัวได้ แล้วพอปรับตัวได้เนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลย ขยันไล่บอลนะครับ ยิงประตูก็คมนะ ทั้งขยันทั้งคมว่างั้นเถอะนะครับ เป็น false nine ที่ perfect สำหรับ อาร์เซนอลนะ ส่วนทรอสซาพิสูจน์ว่าเก่งเกินกว่าจะเป็นตัวสำรองนะครับ ยิงคมมากเลยตัวนี้นะครับ คือถ้าทรอสซาเล่นได้แบบนี้เนี่ยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่อาจจะต้องนั่งยาวนะครับ คือเล่นดีก็ต้องลงตัวจริงต่อไปนะ อีกคนหนึ่งที่เด่นสม่ำเสมอก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีม โอเดการ์ดจริงๆเขาเหนือชั้นนะครับท่านผู้ชมครับแต่เขาไม่ค่อยแสดงความเหนือ เล่นตามแท็กติกของทีมอย่างเดียวและเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงนะ ยิงไป 11 ประตูและ 9 แอสซิสต์ เหมือนเครื่องจักรเลยนะครับเล่นเหมือนเครื่องจักรนะครับเกมรับขยันช่วยไล่ press นะครับเกมรุก ทั้งยิงทั้งจ่าย แล้วทำได้ดี ในทุกๆเรื่องนะครับ สไตล์ของอาร์เซนอลก็เหมาะกับโอเดการ์ดมากเลยคือเล่นเร็ว press เร็วนะครับ แล้วก็ยิงเร็วนะครับตัดบอลมาได้จ่ายบอลไม่กี่จังหวะเนี่ยซัดตูมเลยนะครับอันนี้คือเขาชอบมากเลยนะ อาร์เซนอลคือทีมที่ counter press โหดสุดของพรีเมียร์ลีก เปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ดูฟอร์มตอนนี้แล้วอาร์เซนอลสมควรเป็นแชมป์ถ้าไม่มี Manchestercity ปืนใหญ่ว่าดุแล้วนะครับแต่ซิตี้ ก็ยังเป็นแมนซิตี้ที่มาตรฐานสูงส่งนะเรือใบสีฟ้านี่ชนะในลีกมา 4 นัดรวดนะครับยิงรวม 17 ประตู ไอ้ 4 เกมที่ชนะมารวดเนี่ย ยิงเกิน 4 ลูกขึ้นไปทุกนัดเลย ปีนี้เออร์ลิ่งฮาลันด์ร่างกายไม่ค่อยดีนะครับลดบทบาทไปหน่อย จนถึงตอนนี้ฮาลันด์เพิ่งยิงไป 31 ประตูนะ แต่พวกที่เหลือเนี่ยช่วยกันยิงชดเชยนะครับ ฟิลโฟเดนยิงรวม 24 ประตู ฮูเลียน อัลวาเรส 17 แบร์นาโด ซิลวา 12 นะครับ การมี option เหลือเฟือเนี่ยทำให้แมนซิตี้ยืนระยะเก่ง แล้วก็หาทางเอาชนะได้เสมอนะครับเพราะว่าโอเคถ้าชุดแรกลงไปยิงไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวสำรองลงไปเสริม พลิกเกมได้ตลอดเลยเพราะว่านักเตะเขาคุณภาพสูงนะครับ คนอาจจะเบื่อซิตี้ที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมา 3 ปีติดบอกโอ้โหถ้าปีนี้อ่ะซิตี้แกะอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องยอมรับความจริงถูกไหมเพราะว่า ทีมนี้คือ เบอร์หนึ่งในยุคนี้จริงๆนะครับผู้เล่นรวมๆแล้วก็คือแบบโอ้โห คุณภาพสูงจริงนะ ถ้าถามว่าอาร์เซนอลล่ะมีโอกาสไหม ปืนใหญ่เนี่ยต้องชนะรวดใน 4 นัดที่เหลือของตัวเองนะครับทำได้แค่นี้จริงนะ เริ่มจากวันอาทิตย์นี้นะครับอาร์เซนอลไปเยือนสเปอร์ส่วนซิตี้เยือนฟอเรสต์ อาจจะมีผลต่อการลุ้นแชมป์นะครับวันอาทิตย์นี้นะ ปืนใหญ่ไม่ง่ายนะครับถ้าหวังจะบุกชนะสเปอร์เพราะว่าตราไก่เนี่ยเขายังมีลุ้น top four อยู่นะครับ เขาลุ้นแย่งที่ 4 กับแอสตันวิลล่า นะสเปอร์เป็นรองวิลล่า 6 คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า 2 นัดเพราะฉะนั้นยังมีสิทธิ์ไล่ทันนะครับ นะสู้เต็มที่แน่นอนนะ อาร์เซนอลไม่ง่ายแต่จำเป็นต้องบุกชนะสเปอร์ให้ได้ส่วนแมนซิตี้อาจจะหนักใจกับลูกฮึดของฟอเรสต์ที่ต้องหนีตกชั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เนี่ย ภาพของการลุ้นแชมป์น่าจะชัดเจนขึ้นลองดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะ อาร์เซนอลทำได้ดีที่สุดก็คือ ชนะรวด ในเกมที่เหลือนะครับแล้วก็หวังว่าแมนซิตี้จะสะดุด หกล้มบ้างเสียแต้มบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับ โอเควันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทาง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ